สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่รายการหลอนสมองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมตั้มครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นคดีที่สองแล้วนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการมาปราบผีของตระกูลวอร์เรนนั่นเองครับแล้วก็คดีนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกคดีหนึ่งนะครับที่ช่วยเชิดชูให้ตระกูลวอร์เรนนั้นโด่งดังมากขึ้นไปอีกครับหลังจากที่ได้ปิดคดีของตุ๊กตาแอนนาเบลไปแล้ว เอาล่ะท่านผู้ชมงั้นเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับว่าความหลอนความเฮี้ยนของตระกูลเพอร์รอนที่เขาได้เจอมานั้น มันน่ากลัวแค่ไหนและมันจบลงยังไงเรามาพูดคุยกันครับ เรื่องราวต่างๆที่มันน่ากลัวและก็น่าสยดสยองของครอบครัวเพอร์รอนนี้นะครับมันเริ่มขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ ซึ่งสมาชิกของครอบครัวนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยกันเจ็ดคนด้วยกันครับคนพ่อมีชื่อว่าโรเจอร์ส่วนคุณแม่นั้นมีชื่อว่าแคโรลินทั้งคู่นะครับตั้งใจพาลูกๆของพวกเธอทั้งห้าคนครับย้ายเข้าไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขที่เมืองแฮร์ริสวิลล์โรดไอแลนด์พวกเขาได้ตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังใหญ่โตหลังหนึ่งครับที่มีพื้นที่มากกว่าสองร้อยเอเคอร์หรือว่าเทียบกับประเทศไทยนั้นก็คือประมาณห้าร้อยกว่าไร่เลยทีเดียวครับถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่โคตรใหญ่เลยทีเดียวแต่ว่าก็ถือได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากที่สุดในชีวิตของตระกูลเพอร์รอนเลยทีเดียวก็ด้วยเหมือนกันครับตั้งแต่ที่พวกเขานั้นย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับลูกๆของพวกเธอทั้งห้าคนนั้นก็ปรากฏได้ว่าพวกเขานั้นเคยบอกกับทั้งโรเจอร์และก็แคโรลินว่าพวกเขาได้เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งเดินไปเดินมาป้วนเปี้ยนอยู่ในบ้านหลังนี้มานานมากแล้วครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือไอเด็กผู้ชายคนนั้นมันชอบขโมยของเล่นของพวกเธอนั้นไปซ่อนอีกด้วยทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถที่จะตามหามันเจอได้บางทีนะครับสิ่งผิดปกติบางสิ่งบางอย่างก็ทำให้แคโรลินเองนั้นผู้เป็นแม่นะครับเขาก็รู้สึกถึงความผิดปกตินี้เพราะเธอนั้นประสบพบเจอว่าข้าวของบางสิ่งบางอย่างนั้นมันหายไปจากที่ที่ของมันหรือว่าไม้กวาดของเธอจากปกติที่เคยวางไว้อยู่ตรงนี้มันกลับหายไปและย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าในบ้านหลังนี้นั้นมีเธอเพียงคนเดียวที่ทำความสะอาดบ้านหรือว่าแม้กระทั่งนะครับเธอเองก็ได้ยินเหมือนกับว่ามีใครบางคนมากวาดมาถูพื้นเหมือนกับที่เธอกำลังทำอยู่ แต่ในตอนนั้นเธอรับรองได้ว่าแถวนั้นไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่คนเดียวหรือบางทีนะครับเวลาที่แคโรลีนนั้นออกไปด้านนอกและกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็มักจะพบเศษฝุ่นเศษดินหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างตกอยู่กองเต็มพื้นไปหมดครับทั้งๆที่แคโรลีนก่อนที่จะออกไปนั้นเธอเองก็บอกว่าเธอได้ทำความสะอาดเรียบร้อยไปแล้ว และความหลอนมันยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับท่านผู้ชมครับลูกๆของพวกเธอทั้งห้าคนนั้นเขาบอกกับแคโรลินและก็โรเจอร์ว่า พวกเขานั้นได้เห็นวิญญาณของชายแก่คนหนึ่งครับที่ชอบมาแอบมองพวกเธอตอนที่เวลาเล่นหรือว่ามาแอบตามหน้าต่างตามประตูอะไรต่างๆและเป็นผู้ชายหน้าตาเหี่ยวย่นหน้าหวาดกลัวคอยยิ้มให้พวกเธอแล้วก็ดูพวกเธอเล่นอยู่ตลอดเวลาซึ่งพวกเด็กๆนั้นก็ตั้งชื่อให้กับลุงคนนี้นะครับว่าคือลุงแมนนี่ ถึงแม้ว่าเรื่องราวต่างๆนะครับที่เด็กๆเองแล้วก็ตัวของแคโรลินเองหรือว่าโรเจอร์เองได้ประสบพบเจอมาเนี่ยพวกเขาก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะครับว่าที่บ้านหลังนี้นั้นมีวิญญาณสิงสู่อยู่แต่พวกเขาเองก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับที่จะคงได้รับความรู้สึกและก็สังเกตเหตุการณ์ต่างๆที่มันแปลกประหลาดนี้ต่อไปเรื่อยๆ และทั้งโรเจอร์และก็แคโรลินเองนะครับผู้เป็นพ่อแล้วก็เป็นแม่เนี่ยก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้มันน่าจะจบลงในเร็วๆนี้หรือว่ามันจะเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นตามเหตุการณ์ธรรมชาติเพราะว่าเนี่ยมันเป็นบ้านใหม่ที่เขาเพิ่งมาอาศัยอยู่โดยที่เขาเองก็ยังไม่รู้ว่าในบ้านหลังนี้นั้นมันมีอะไรหรือว่ามันอาจจะเกิดปรากฏการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถที่จะเข้าใจมันได้ดังนั้นพวกเขาก็เลยปลอบลูกๆไปทั้งห้าคนบอกว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติมันไม่ได้มีผีสางนางไม้อะไรจริงๆและทั้งโรเจอร์และก็แคโรลีนหวังว่าเหตุการณ์ต่างๆนี้มันจะจบลงโดยเร็ว และแน่นอนครับว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยเหตุการณ์ต่างๆมันค่อยๆเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะในบางครั้งนะครับเตียงนอนของพวกเขาเองก็ลอยขึ้นมาจากพื้นเองครับทั้งข้าวของและเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็ชอบเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิตประตูนะครับที่ชอบเปิดปิดเองอย่างรุนแรงจนทำให้รูปครอบครัวของพวกเขานั้นหล่นลงมาจากผนังมันเกิดขึ้นบ่อยมากครับมันบ่อยจนทำให้คนเป็นพ่อนั้นรู้สึกว่า ไอ้ความผิดปกตินี้มันไม่ใช่เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจากธรรมชาติแล้วล่ะเขาจะต้องไปสืบค้นว่าไอ้บ้านหลังนี้มันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้าที่พวกเขานั้นจะเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้นั่นเอง แต่โดยส่วนตัวนะครับผมคิดว่าไอ้เรื่องราวนี้มันค่อนข้างที่จะแปลกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวของตระกูลเพอร์รอนเองนะครับที่เขาย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้เนี่ยความจริงแล้วถ้าเป็นเรานะครับเราเองเนี่ยก็อาจจะไปสืบประวัติก่อนนะครับว่าเราจะไปซื้อบ้านมือสองเนี้ยไอ้บ้านมือสองนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นกับบ้านหลังนี้บ้างไปถามคนข้างๆบ้านหลังนั้นว่ามันเกิดขึ้นจริงๆไหมมันมีเหตุการณ์อะไรที่มันน่ากลัวหรือเปล่าเราจะได้ตัดสินใจที่จะซื้อหรือไม่ซื้อแต่นี่เขาไม่ได้ตรวจประวัติอะไรมาเลยนะครับเขาซื้อแล้วก็ย้ายเข้ามาเลยทันทีซึ่งแน่นอนว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแปลกพอสมควรครับเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ครับ เมื่อโรเจอร์ได้ตรวจสอบข้อมูลต่างๆแล้วก็พบว่าบ้านหลังนี้นะครับมีชื่อเดิมว่า The Old Arno Estate ครับซึ่งไอ้บ้านหลังนี้นะครับมีคนย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ถึงแปดครอบครัวด้วยกันก่อนหน้าที่ครอบครัวเพอร์รอนนั้นจะเข้ามาครับและทั้งแปดครอบครัวนั้นก็ได้พบเจอกับสิ่งลี้ลับหรือว่าชะตากรรมที่น่าหวาดกลัวไม่แพ้กัน และแน่นอนครับว่าเรื่องราวนี้มันไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดาทั่วไปแล้วหรอกครับ เพราะโดยที่บ้านหลังนี้นั้นมันเริ่มต้นความสยดสยองมาจากครอบครัวอาโนครับซึ่งเป็นผู้อาศัยแรกๆในศตวรรษที่ สิบแปด เริ่มต้นจากจอห์นอาโนหญิงแก่วัยชรา เก้าสิบสาม ปี ผูกคอตายอยู่ที่โรงสีข้างบ้านนี้ครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยพรูเดนอาโนวัย สิบเอ็ด ขวบก็ถูกชาวสวนข่มขืนและฆ่าทิ้งอยู่ที่บ้านหลังนี้อีกด้วย ส่วนจอห์นนี่ญาติของพวกเขาทั้งคู่นั้นก็ผูกคอตายอยู่ที่ใต้ห้องหลังคาและเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีพบศพอีกสองศพด้วยกันที่จมน้ำตายเสียชีวิตและลอยมาติดในแม่น้ำข้างๆบ้านหลังนี้นั่นเอง และที่ยิ่งและแย่ไปมากกว่านั้นก็คือพบชายปริศนาทั้งสี่คนครับถูกแช่แข็งนานมาหลายปีแล้วและอยู่ในบ้านหลังนี้นั่นเอง และหลังจากที่โรเจอร์และก็แคโรลินนะครับได้อ่านประวัติเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ทั้งหมดแล้วพวกเขาทั้งคู่นั้นก็ถึงกับมึนตึ๊บกันเลยทีเดียวครับแล้วก็มีความเชื่อที่ว่าบ้านหลังนี้อาจจะมีผีสิงตามที่ลูกๆของพวกเธอนั้นได้พูดเอาไว้ก็เป็นได้ซึ่งมันมีอยู่คืนหนึ่งครับที่ซินดี้นะอายุเพียงแค่แปดขวบเท่านั้นในตอนนั้นเนี่ยทั้งคู่ทั้งห้าคนนะครับเขาก็นอนอยู่ที่คนละเตียงแต่อยู่ในห้องเดียวกันซินดี้วัยแปดขวบนั้นเขารู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามีเสียงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มากระซิบข้างๆหูของเธอแล้วก็บอกว่าที่ผนังข้างๆบ้านของเธอนั้นมีศพคนตายฝังอยู่สี่คนด้วยกัน เสียงกระซิบนี้นะครับกระซิบเข้าหูของแซนดี้ครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าจนทำให้ซินดี้เองก็รู้สึกรำคาญแล้วก็หวาดกลัวเอามากๆเลยครับแล้วก็เด็กน้อยหลายๆคนนะครับก็ยังเจอเหตุการณ์หลายๆอย่างทั้งทุบกำแพงทั้งโยนของของที่อยู่ในห้องนั้นกระจัดกระจายเต็มห้องไปหมดครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือบางสิ่งบางอย่างก็เหมือนกับว่ามาเคาะประตูให้เธอนั้นไม่รู้สึกว่าจะหลับอย่างปลอดภัยได้อีกด้วย ถึงแม้ว่าเรื่องเล่านี้นะครับเล่าให้โรเจอร์แล้วก็แคโรลินไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับแต่ทั้งคู่นั้นก็ไม่ได้เชื่อแต่อย่างใดเพิ่งจะมาเชื่อเริ่มเชื่อแล้วก็เริ่มทบทวนความคิดเรื่องเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็ครั้งนี้นะครับแต่แล้วโรเจอร์แล้วก็แคโรลินนั้นก็บอกว่าไอเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นเพราะว่าหลังจากนั้นไปอีกไม่นานเนี่ยเขาก็ได้รู้ว่ามันมีวิญญาณร้ายอีกตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า แบชชิบ้าไอ้แบชชิบ้าเนี่ยแหละครับถือว่าเป็นวิญญาณที่ว่าร้ายที่สุดในตระกูลเพอร์รอนที่ได้เจอมาเลยครับวิญญาณแบชชิบ้านี่นะครับเป็นวิญญาณของคนที่เคยอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้มาก่อนครับที่มีชื่อเต็มๆว่าแบชชิบ้าเทเยอร์ซึ่งเป็นภรรยาของจัสสันเชอร์แมนนะครับและเขาทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันในช่วงกลางปีของศตวรรษที่สิบแปดแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วยกันครับแล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนและเด็กคนนั้นก็เสียชีวิตไปแล้วด้วยโดยที่พวกชาวบ้านนะครับอ้างว่าแบชชิบ้าคนเป็นแม่นั่นแหละฆาตกรรมลูกในไส้ของเธอเองเพื่อที่จะนำศพของเด็กน้อยคนนี้ไปบูชาซาตานเพื่อจะขอพรจากซาตานให้เธอนั้นมีความงามเป็นนิรันดร์และแน่นอนก็ว่าการที่ชาวบ้านนั้นสงสัยแบบนี้แล้วก็มีความเชื่อว่าแบชิบ้านั้นฆ่าลูกของตัวเองตำรวจก็มีความเชื่อแบบนั้นเช่นกันก็เลยจับกุมตัวเธอไว้ครับเพื่อไปนำไปสืบสวนสอบสวนแต่ในที่สุดก็ต้องปล่อยเธอมาครับเพราะว่าหลักฐานไม่เพียงพอนั่นเอง และหลังจากที่คดีเรื่องนี้เกิดขึ้นอีกไม่นานนะครับก็มีชาวบ้านลือกันอีกว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆบ้านของแบทชิบ้าครับเธอได้นำลูกของเธอนั้นมาฝากเลี้ยงไว้กับแบทชิบ้าและแบทชิบ้านี่เองนะครับก็ได้ฆาตกรรมลูกสาวของเพื่อนบ้านคนนั้นทิ้งไปอีกด้วยเพื่อนำเอาตัวศพเด็กทารกนี้ไปบูชาซาตานนั่นเองและแน่นอนครับว่าตำรวจก็ไม่สามารถจับกุมเธอได้อีกแล้วครับเพราะว่าหลักฐานนั้นมันไม่เพียงพอครับ และต่อมาครับในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ครับแบทชิบ้าและก็สามีของเธอนั้นก็เสียชีวิตไปในเวลาไล่เลี่ยกันแล้วก็ถูกฝังตามศาสนาคริสต์เรียบร้อยไปแล้วและพวกชาวบ้านก็ยังเชื่อว่าวิญญาณของแบทชิบ้านั้นยังคงสถิตอยู่ที่บ้านหลังนี้นั่นเองเพราะมีใครต่อใครหลายๆคนเลยครับเห็นเธอนั้นเดินป้วนเปี้ยนอยู่ที่บ้านของเธอถึงแม้ว่าเธอนั้นจะตายไปแล้วก็ตามโดยที่โรเจอร์นั้นคิดว่าแบทชิบ้าเองเนี่ยนะครับเธอคงจะห่วงบ้านหลังนี้มากๆไม่อยากจะให้คนอื่นเข้ามายุ่งย่ามในบ้านของเธอและครอบครัวของเพอร์รอนเองก็ยังอ้างได้ว่าได้เคยพบเจอกับวิญญาณของแบทชิบ้าปรากฏตัวไม่เห็นตัวต่อตัวมาแล้วซึ่งในตอนนั้นแบทชิบ้าเองปรากฏตัวมาในร่างของหญิงชราหน้าเทาหม่นและก็หน้าสยดสยองศีรษะของเธอนั้นบิดเบี้ยวไปข้างหนึ่งครับเหมือนกับคนที่กำลังคอหักอยู่ซึ่งมันก็ตรงอีกเรื่องเล่าอีกหนึ่งเรื่องครับที่พวกชาวบ้านนั้นลือกันว่าจริงๆแล้วแบทชิบ้านั้นเขาไม่ได้ตายตามธรรมชาตินะครับแต่เธอนั้นผูกคอตายจนคอหักเสียชีวิตนั่นเองและตำรวจเขาก็ได้ปิดข่าวนี้เพื่อไม่ให้พวกชาวบ้านนั้นหวาดกลัวต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ครับซึ่งสิ่งที่โรเจอร์และก็แคโรลินนั้นเห็น นั่นก็แสดงว่าแบทชิบ้าอาจจะเป็นคนผูกคอตายตัวเองตายนั่นเองก็เป็นได้ครับแต่ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับว่าวิญญาณของแบทชิบ้านี้ทำไมถึงได้พุ่งเป้ามาที่แคโรลินเป็นอย่างมากซึ่งมันเกิดเหตุการณ์แปลกๆกับแคโรลินหลายต่อหลายครั้งเลยครับที่ทำให้เรื่องราวต่างๆนี้มันชี้เป้ามาทางเธอ แล้วมันก็มีสาเหตุที่ว่าทำไมโรเจอร์ถึงได้รู้ว่าแคโรลินนั้นถูกหมายหัวจากวิญญาณร้ายของแบทชิบ้าเนี่ยเอาไว้ก็เพราะว่าร่างกายของเธอนั้นเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำดำเขียวครับเหมือนกับว่ามันเป็นรอยหยิกรอยข่วนหรือบางครั้งรอยถูกตบตีด้วยบางครั้งนะครับและตัวของแคโรลินเองเนี่ยก็รู้สึกเจ็บปวดกับรอยจ้ำจ้ำจ้ำ นั้นที่มันเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันแล้วมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่แคโรลินเล่าให้ฟังว่าในตอนนั้นเนี่ยเธอกำลังยืนหันหลังนะครับแล้วก็ทำกับข้าวอยู่ในครัวและข้าวของที่อยู่ในครัวนั้นก็เหมือนกับว่าล่องลอยมาจากทุกทิศทุกทางครับลอยเข้ามาใส่ตัวเธออย่างไม่ยั้งเลยครับโดนเข้าไปหลายที่เลยทีเดียวจนเธอนั้นวิ่งหนีออกมาจากในห้องครัวแทบไม่ทันเลยทีเดียวและอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้เธอนั้นรู้สึกสยดสยองและก็อยากจะหนีออกไปจากที่บ้านหลังนี้นั่นก็คือในตอนกลางวันนะครับเธอนอนอยู่ที่บนโซฟาและเธอก็รู้สึกเหมือนกับว่าน่องของเธอนั้นถูกทำร้ายจนเลือดออกเลยครับซึ่งจุดนี้เองนะครับที่ทำให้แคโรลินนั้นรู้สึกว่าเขาไม่อยากจะอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วเขาเลยตัดสินใจที่จะย้ายออกจากที่นี่ไปให้เร็วที่สุดครับในระหว่างที่เธอกำลังจะตัดสินใจย้ายออกจากที่นี่ไปนะครับก็ปรากฏว่าวิญญาณของแบทชิบ้านั้นก็รีบพุ่งเข้าไปสิงในตัวของแคโรลินในทันทีครับ เสียงเริ่มเปลี่ยนสีหน้าของแคโรลินเริ่มเปลี่ยนแล้วก็อาการต่างๆนะครับมันค่อยๆเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนทำให้โรเจอร์เนี่ยรู้สึกได้ว่าคนนี้ไม่ใช่แคโรลินอย่างแน่นอนโรเจอร์นะครับเลยตัดสินใจโทรไปหาตระกูลวอร์เรนครับเพื่อให้ตระกูลวอร์เรนนี้เข้ามาช่วยเหลือพวกเขาในทันทีและแน่นอนครับว่าตระกูลวอร์เรนนั้นก็รีบตรงดิ่งมาที่บ้านนี้ในทันทีทันใดเลยครับ เมื่อครอบครัววอร์เรนเดินทางมาถึงที่บ้านหลังนี้นะครับก็ปรากฏว่าวิญญาณผีแบทชิบ้ายังคงอยู่ในตัวของแคโรลินครับแต่ตัวของแคโรลินเองนั้นเริ่มมีอาการแปลกประหลาดมากขึ้นเรื่อยๆนั่นก็คือการแสดงอาการสั่นๆของตัวของแคโรลินเองนะครับมีสายตาที่น่าหวาดกลัวแล้วก็พูดภาษาที่แปลกประหลาดมากๆครับมันเป็นภาษาที่ไม่สามารถที่จะฟังเข้าใจได้รวมทั้งยังมีพละกำลังที่มหาศาลสามารถที่จะผลักโรเจอร์หรือว่าคนอื่นๆที่มีร่างกายใหญ่กว่าตัวของแคโรลินนั้นให้กระเด็นลอยไปติดผนังที่ฝั่งตรงข้ามได้ครับทีนี้ครอบครัววอร์เรนเองนะครับก็เริ่มตั้งมนต์ทำพิธีเลยครับในการที่จะสวดมนต์ไล่ภูตผีปีศาจให้ออกจากร่างของแคโรลินให้ได้เร็วที่สุดเพราะว่าดูเหมือนกับว่าร่างของแคโรลินนั้นจะไม่ไหวกับสิ่งที่มันอยู่ในร่างกายของเธอแล้วแต่ไม่ว่าจะยังไงครับเวลาก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วไอ้ฤทธิ์ของแบชชิบ้าเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะสะกดมันได้ง่ายๆครับและยิ่งผ่านไปมันยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดครับก็ใช้เวลาไปเกือบวันเลยทีเดียวในการที่จะไล่วิญญาณของแบชชิบ้านี้ให้ออกจากร่างของแคโรลินจนได้และเมื่อเรื่องราวต่างๆมันค่อยๆทุเลาลงนะครับครอบครัวเพอร์รอนเองก็ยังคงต้องอยู่ที่บ้านหลังนี้ไปตลอดเรื่อยๆครับเพราะว่าพวกเขาเองนั้นก็ไม่สามารถที่จะย้ายไปอยู่ที่บ้านหลังอื่นแล้วและพวกเขาก็จำเป็นที่จะต้องปรับตัวอย่างมากนะครับที่จะอยู่กับพวกผีวิญญาณปีศาจที่มันยังอยู่ในหน้าที่แห่งนี้ครับและอย่างหนึ่งก็คือ อย่างน้อยไอ้พวกวิญญาณที่มันเหลือนั้นมันก็ไม่ได้ร้ายกาจเท่าขนาดวิญญาณของแบชชิบ้าเองด้วยซ้ำจนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นี้นะครับครอบครัวเพอร์รอนแห่งนี้นะครับเขาก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่ที่บอกได้ว่ามันเป็นบ้านที่สงบสุขที่สุดแล้วในรัฐจอร์เจียครับแต่เรื่องราวมันดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ง่ายแบบนั้นครับเพราะว่าแอนเดรียนะครับซึ่งเป็นลูกสาวคนหนึ่งของโรเจอร์และก็แคโรลินเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า ในตอนที่ย้ายเข้ามาที่บ้านหลังใหม่นั้น ปรากฏว่าวิญญาณที่เคยอยู่ที่บ้านหลังเก่านั้นได้ย้ายติดสอยห้อยตามตามพวกเธอไปที่บ้านหลังใหม่ด้วยเหมือนกัน และมันก็เกิดเรื่องแปลกประหลาดนี้อยู่เหมือนกันครับแต่มันก็ไม่ได้มากเหมือนกับสมัยก่อนตอนที่อยู่ที่บ้านหลังเก่าหลังนั้นเอาละครับเรื่องราวของตระกูลเพอร์รอนเป็นยังไงบ้างครับถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะแล้วก็คลิปถัดไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะครับ และสำหรับคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีกับผีที่อยู่บนเตียงนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย